ภาคตะวันออกของเรานะครับโอ้โหเรือท่องเที่ยวเพราะว่าเรามีท้องทะเล
ครับ ใช่
นะครับทีนี้นักท่องเที่ยวที่เขาจะ มาใช้สปีดโบ๊ทเนี่ย
ใช่ครับ
เอ๊ะเมื่อเกิดเหตุการณ์แบบนี้เนี่ย
อืม
จะมีวิธีในการป้องกันตัวอย่างไรนะครับความปลอดภัยของเรือสปีดโบ๊ทเนี่ยมีระดับไหนอย่างไรบ้างวันนี้ผมเองก็ยังไม่เคยได้นั่งสปีดโบ๊ทนะเราก็ไม่ค่อยได้รู้เนี่ยวันนี้ก็จะได้มีการพูดคุยกันละนะฮะกับทางด้านของประธานสมาคมเรือท้องถิ่นเมืองพัทยารวมไปถึงมาตรการนะครับ
ใช่ ใช่ครับ ครับ
ว่า สำหรับการใช้เรือสปีดโบ๊ทเนี่ยถ้าหากเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินขึ้นมาเนี่ย
อืม
เขามีวิธีในการแก้ไขยังไง
ใช่ ครับ
นะฮะเดี๋ยวเราก็คงที่จะได้พูดแล้วก็ขั้นตอนอันนี้สำคัญ
ครับ
ถ้าเกิดเหตุการณ์ขึ้นมาเนี่ยเอ๊ะมันมีหน่วยงานไหน
อืม
ที่เราจะต้องแจ้งอย่างถ้าเราเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนน
ครับ
เราก็นึกถึงกู้ภัย
อืม
โทร1669หรืออะไรก็แล้วแต่แต่ถ้าทางเรือเนี่ยเราต้องแจ้งแบบนี้ไหม
ใช่ครับ อืม ใช่
หรือต้องแจ้งไปหน่วยงานไหนอย่างไรอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เราก็น่าจะทราบเพื่อที่จะได้นำไปใช้เวลาที่เกิดเหตุการณ์อะไรฉุกเฉินขึ้นนะครับโดยเฉพาะเมืองท่องเที่ยวจังหวัดตราดจังหวัดจันทบุรีจังหวัดระยองจังหวัดชลบุรี
ครับ ใช่ครับ อืม ครับ
เพราะว่าอันนี้เนี่ยโอ้โหทุกพื้นที่ไปทะเลนี่เจอสปีดโบ๊ทหมดเลยนะโดยเฉพาะไปเกาะช้างเกาะอะไรก็สปีดโบ๊ท
ใช่ ครับ
หรือแม้แต่ไปเกาะเสม็ดใช่ไหมครับเรานั่งเรือจากทางด้านบนฝั่งไปที่เกาะ
ครับ อืม
ตรงนี้ก็ใช้สปีดโบ๊ทก็มีเยอะหลายลำเหมือนกัน
ใช่ครับเดี๋ยวเราก็จะได้พูดถึงนะครับแล้วก็ดูถึงความปลอดภัยนะครับรวมไปถึงการใบขับขี่ขออนุญาตนะครับที่จะขับเรือ
นะครับ อ๋ออันนี้สำคัญมากเลย
สำคัญมากเลย
ว่าคนที่มีเรือเนี่ย
ว่า ใช่
แล้วเขาเอาเรือมาขับเนี่ยสรุปแล้วเขามีใบขับขี่กันไหมต้องใช้ไหม
ใช่ ครับตรงนี้นี่ก็ถือว่าสำคัญมากๆเลยนะครับ
อันนี้คาดว่าคุณศรัทธาจะอยู่ในสายกับเราแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณศรัทธาครับ ครับตอนนี้ก็อาจจะขัดข้องนะครับเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับแต่ว่า
งั้น ขัดข้องในเรื่องของนี้เพราะว่าเราเป็นรายการสดแล้วก็สัมผัสกันสดๆตรงนี้นะครับ
ใช่ครับ
บางครั้งอาจจะมีเรื่องของสัญญาณที่ขัดข้องกันไปแต่วันนี้เนี่ยเราได้พูดคุยเผื่อท่านที่กำลังวางแผนไปเที่ยวทะเล
อืมใช่ครับ
หรือว่าจะต้องพาครอบครัวไปเที่ยว
ครับ
อะไรก็แล้วแต่ก็เวลาเกิดเหตุเนี่ยก็จะได้ตั้งสติได้แล้วก็จะได้คิดว่าเอ๊ะเราเกิดเหตุการณ์แบบนี้เราจะแก้ไขยังไง
ใช่ อืม ครับ
เพื่อที่จะไม่ได้เกิดเหตุการณ์เศร้าสลดเสียใจเกิดขึ้นในครอบครัวนั่นเองนะครับ
ใช่ครับ รวมไปถึงขั้นตอนวิธีการเอ๊ะเมื่อเกิดมาแล้วต้องโทรหาใครก่อนเป็นคนแรกนะครับก็ต้องมาดูกันนะครับรวมไปถึงในด้านของการกำหนดนะครับในเรื่องของความเร็วเรือนะครับว่าต้องวิ่งระยะไหนแล้วก็ที่นั่งตรงไหนบนเรือเนี่ยมันจะปลอดภัย
นี่สำคัญนะ ปลอดภัยที่สุด
ใช่ครับเดี๋ยวเราก็จะมาดูแล้วก็เดี๋ยวจะพูดคุยกันนะครับ
ครับตอนนี้คุณศรัทธาอยู่ในสายแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับผม
ครับก่อนอื่นขอสอบถามก่อนเลยนะครับว่าของเรานี่ครับมีเรือสปีดโบ๊ทกี่ลำแล้วก็ทั้งหมดเนี่ยใช้ประโยชน์ในด้านใดบ้างครับ
เรือสปีดโบ๊ทในสมาคมของผมมีทั้งหมด120ลำครับแต่ตอนนี้เกิดจากเหตุการณ์โควิดก็คือเหลือลงอยู่ประมาณ30ลำครับ
ครับ ครับแล้วเรามีการใช้งานในด้านใดบ้างครับคุณศรัทธาครับ
ในด้านคือพานักท่องเที่ยวไปนั่งชมหาดรอบพัทยาแล้วก็
อื ม
ไปข้ามไปกลับเกาะล้านครับ
ครับลักษณะของเรือสปีดโบ๊ทนี่ครับมีความปลอดภัยมากน้อยแค่ไหนครับเมื่อเทียบเคียงกันกับเรือสปีดโบ๊ทที่วิ่งในแม่น้ำแล้วก็เรือสปีดโบ๊ทที่วิ่งในทะเล
เรือสปีดโบ๊ทที่วิ่งในทะเลของผมมันจะ ไม่เหมือนกับเรือสปีดโบ๊ทที่วิ่งในแม่น้ำครับ
ครับ
เรือสปีดโบ๊ทของผมมันจะทำเป็นแบบว่าท้ายปิดครับ
อืม
แต่เรือสปีดโบ๊ทที่วิ่งในแม่น้ำเห็นจะเป็นท้ายเปิดครับ
อ๋อ
ครับ
อ๋อมันจะต่างกันตรง2จุดนี้ใช่ไหมครับสำหรับวิ่งในแม่น้ำกับวิ่งในทะเล
ครับผม ครับผม
อ่าฮะ
ทีนี้ความยากง่ายล่ะครับของการวิ่งในแม่น้ำกับในทะเลตรงไหนที่มันยากกว่ากันครับคุณศรัทธาครับ
ครับ อืม
ในทะเลมันจะมีคลื่นมีลมครับบางวันจะมีพายุแรงมันก็จะมีคลื่นมันจะกระแทก
อืม
จุดที่อันตรายที่สุดของเรือสปีดโบ๊ทที่นั่งเวลาวิ่งในทะเลก็คือทางหัวเรือครับ
อื
คือมันจะกระแทกมันจะกระโดดมากครับ
ม
อืม
บางทีถ้ามันกระแทกแรงเราขับเร็วเนี่ยมันก็จะกระเด็นตกน้ำได้
อืมถ้าสมมติไปทะเล
แต่ทางท้ายนี่
ห้ามนั่งบนหัวแบบนี้อ่าครับยังไงต่อครับเชิญฮะ
ครับ ครับ ครับแต่ทางท้ายเรือ ครับ แต่ทางท้ายเรือนี่คือมันจะนิ่งครับมันจะไม่ค่อยเกิดอาการกระแทกรุนแรงอะไรครับ
ครับ แล้วผมอยากทราบว่ามาตรการความปลอดภัยเนี่ยเมื่อนักท่องเที่ยวเขาขึ้นบนเรือแล้วเนี่ยเรามีมาตรการความปลอดภัยให้ผู้ใช้บริการอะไรยังไงฮะ
ก็คือกัปตันเรือทุกคนจะต้องคอยดูแลลูกค้าคือ
ครับ
ให้ลูกค้านั่งให้เป็นระเบียบให้เรียบร้อยก่อนถึงจะออกเรือสตาร์ทเครื่องได้ครับ
ครับ
การสวมใส่เสื้อชูชีพ
ครับผม
แล้วก็จำนวนเรือสปีดโบ๊ท1คันกับจำนวนผู้ใช้บริการเนี่ยส่วนใหญ่1ลำเนี่ยใช้ให้ผู้ใช้บริการนั่งได้กี่คน
ก็10คนครับ
10คนไม่เกินนี้
ครับผม
แต่ก็ขึ้นอยู่ที่ขนาดของเรืออีกถูกต้องไหมฮะ
ครับผมขึ้นอยู่ขนาดของเรือ
แล้วถ้าสมมติว่าในระหว่างล่องเรือไปเนี่ยนะครับคุณศรัทธาแล้วเกิดเหตุฉุกเฉินเกิดขึ้นเนี่ยลำดับแรกนักท่องเที่ยวควรทำยังไงครับทำตัวยังไง
ก็ใส่เสื้อชูชีพครับ แล้วทางเรือสปีดโบ๊ทจะมีวิทยุคือสื่อสารกับกรมเจ้าท่ากับกรมกู้ภัยก็คือแจ้งกู้ภัยครับ
ครับ ครับ
อืมตรงนี้คือผู้โดยสารแจ้งเองหรือว่าเจ้าหน้าที่ที่อยู่บนเรือจะเป็นคนประสานให้เรา
เจ้าหน้าที่ที่เจ้าหน้าที่บนเรือครับกัปตันเรือครับ
นี่ผมถามเพิ่มถ้าสมมติว่าเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นมาจริงๆนะ คนที่อยู่บนเรือคนขับเรือเองเนี่ยก็อาจจะไม่ทันได้แจ้งหรืออะไรก็แล้วแต่ นักท่องเที่ยวเขาสามารถมีมาตรการอะไรส่วนบุคคลที่เขาสามารถจะช่วยเราได้บ้าง
ก็คือต้องสวมใส่ belt ครับชุดเสื้อชูชีพ
เสื้อชูชีพ แล้วเบอร์โทรศัพท์หรืออะไรที่เขาจะสามารถแจ้งเนี่ยมีไหมครับแล้วถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นมาจริงๆ
ถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินมันถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินแบบนั้นคือถ้ากัปตันเรือแจ้งไม่ทันก็คือนักท่องเที่ยวก็ไม่ทันเหมือนกันนะครับแต่ตอนนี้ระหว่างทางอ่ะคือ
อ๋อ
พวกร่วมกิจการจะมีวิ่งกันเยอะครับคือมันเป็นช่วงกลางวันคือมันเยอะมากครับพอ
ครับ อืม
วิ่งสวนกันไปสวนกันมาครับ
เพราะฉะนั้นดีที่สุดคือคุณต้องสวมใส่เสื้อชูชีพ
ครับถูกต้องครับ
อันนี้คือสำคัญที่สุดเพราะว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรเหตุฉุกเฉินอะไรก็แล้วแต่เนี่ยอย่างน้อยเนี่ยคุณไม่จมน้ำเพราะว่าคุณมีชูชีพถูกต้องไหมฮะ
ครับผมถูกต้องครับ
แล้ว ด้านของเรือครับที่มีการจดทะเบียนเนี่ยตรงนี้เนี่ยนะฮะจะมีเรื่องของการประกันการช่วยเหลืออย่างไรได้บ้างครับ
มีประกันครับ ทางกรมเจ้าท่าคือเขาจะบังคับให้ทำประกันเลยครับ
อืม คือทุกคนถ้าเกิดเหตุอะไรก็แล้วแต่ผู้โดยสารเนี่ยก็จะได้การคุ้มครองตรงนี้ไปด้วย
ครับผมครับ
แล้วทางด้านของผู้ขับเรือล่ะครับคุณศรัทธาฮะคนขับเรือเนี่ยจะต้องมีใบอนุญาตในการขับเรือทุกคนไหมครับ
ครับ ใบอนุญาตการขับเรือคือใบในท้ายกับใบคุมเครื่องคือต้องมีทุกคนครับ
ต่างยังไงอะครับใบคุมเครื่องกับใบในท้ายอันนี้
ใบในท้ายก็คือใบขับเรือแล้วก็ใบคุมเครื่องก็คือว่าต้องมี ฟะต้องรู้จัก ซ่อมแซมการเครื่องเวลาเราออกไปกลางทะเลแล้วเครื่องมีเหตุนิดหน่อยก็คือเราจะสามารถแก้ไขเอาเรือกลับมาได้อย่างนั้นนะครับ
แสดงว่าหนึ่งคนที่ขับเรือเนี่ยคุณจะต้องมีสองใบนี้
ครับผม
อันนี้นี่เหมือนกันทั้งในทะเลแล้วก็ในแม่น้ำไหมครับ
ครับผม
เหมือนกันเลยเพราะฉะนั้นคือคุณจะมีเงินไปซื้อเรือขับอย่างเดียวไม่ได้คุณต้องมีสองใบนี้
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับใบในท้ายเรือก็ต้องผ่านการอบรมมาครับ
ครับ
ต้องมีการอบรมทั้งสองอัน
ครับผม
ครับ
ครับและในส่วนของการอบรมตรงนี้เรามีระยะเวลาไหมครับว่ากี่ปีต่อครั้งหนึ่งหรือว่ามีการอบรมเพิ่มเติมเป็นรายปีอย่างนี้มีไหมครับ
ก็ ทางเรือสปีดโบ๊ทใช่ไหมครับคือถ้าเราจะไปทำใบในท้ายให้กับคนขับเรือคือเจ้าของเรือจะต้องค้ำประกันว่า
ครับ
ผู้คนนี้คือได้ทำได้อยู่ได้มาทำการฝึกหัดขับเรืออยู่อย่างน้อย2 ปีแล้วก็ต้องไปอบรมกับสำนักงานเจ้าท่าอีก7 ชั่วโมงครับ
ผมขอถามเพิ่มนิดนึงคุณศรัทธาถ้าสมมตินักท่องเที่ยวเข้ามาเนี่ยเรามีการชูใบขับเรือให้นักท่องเที่ยวได้ดูไหมว่า คนที่รับผิดชอบเรือลำนี้เนี่ยมีการผ่านอบรมจากการขับเรือมาแล้วแล้วก็มีใบคุมเครื่องเรียบร้อยแล้วเรามีโชว์ให้นักท่องเที่ยวชมก่อนที่เขาจะขึ้นเรือเพื่อความมั่นใจของนักท่องเที่ยวไหมฮะ
ครับที่สปีดโบ๊ทที่พัทยาคือมีทุกวานลำครับคือต้องติดไว้ที่หลังเบาะคนขับครับ
คือมีให้เห็นชัดเจนเลยล่ะว่าใครขึ้น
ครับผม
แล้วหน้าตาก็จะตรงกับในบัตร
ครับผม
อย่าง ครบถ้วนหมดเลยสบายใจได้
ครับ ครับผม
ให้ฝากถึงคนขับเรือแล้วก็นักท่องเที่ยวที่จะใช้บริการนิดนึงครับคุณศรัทธาครับ
ครับ
ให้ฝากถึงคนขับเรือหน่อยว่าหลังจากนี้เนี่ยคุณจะต้องดูแลนักท่องเที่ยวให้มากขึ้นหรือยังไงอยากให้คุณศรัทธาได้ฝากถึงเพื่อนๆคนขับเรือหน่อย
ครับ ก็อยากให้เพื่อนๆที่ร่วมอาชีพที่ร่วมคนขับเรือคือช่วยกันดูแลเป็นหูเป็นตาหน่อยครับคืออย่าประมาทอย่างเดียวครับ
ครับ
ครับ
ก็คือแม้แต่เสี้ยววินาทีก็ห้ามประมาท
ครับผม
นักท่องเที่ยวเชิญชวนนักท่องเที่ยวไปเที่ยวหน่อยครับแล้วก็สร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวนิดนึงเชิญครับ
ก็ตอนนี้ที่หาดพัทยามีบริการตกหมึกครับ ตกหมึกแล้วก็ได้ปลาหมึกมาทำซาซิมิ ครับ ก็คืออยากให้นักท่องเที่ยวมาทดลองมาชมบรรยากาศพัทยาตอนค่ำคืนได้มั่งครับ
ครับผมรับประกันความปลอดภัยอย่างแน่นอนนะครับวันนี้ขอบคุณนะครับคุณศรัทธาเอกสมัยนะครับประธานสมาคมเรือท้องถิ่นเมืองพัทยามากๆเลยนะครับขอบพระคุณครับ
ครับผม ครับผมขอบคุณครับ
ขอบพระคุณครับ